สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 น.
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ความสามารถในการสืบพันธุ์ของจักรพรรดิปีศาจคิตตันไม่ได้กลัวการควบคุมโชคเลย แม้ว่าการคัดลอกทำซ้ำจะไม่สามารถจำลองโชคได้ แต่ก็สามารถแยกมันออกจากกันได้ เมื่อจักรพรรดิปีศาจคิตตันพยายามที่จะสร้างพลังสายเลือดของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ขึ้นมาใหม่ เขาจะไม่สามารถจำลองมันได้ แต่มันก็จะทำให้ความสามารถของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ไม่มีประสิทธิภาพกับเขาด้วย จักรพรรดิปีศาจคิตตันสามารถสร้างสายเลือดใหม่ขึ้นมาอย่างน้อย3สายเลือดในเวลาเดียวกัน ในบรรดาจักรพรรดิทั้งหมดมีเพียงเธอเท่านั้นที่มีความแข็งแกร่งที่จะสังหารจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ได้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จึงเปลี่ยนสีหน้าของเขาเมื่อเขาเห็นเธอ สิ่งสุดท้ายที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ต้องการเผชิญคือจักรพรรดิปีศาจคิตตัน มีเสียงดังก้องสวรรค์นรกสั่นสะเทือน เห็นได้ชัดว่าภัยพิบัติสายฟ้าข้างนอกมาถึงอีกครั้งและคราวนี้ดูเหมือนว่าบรรยากาศที่นี่ได้รับผลกระทบโดยตรง จักรพรรดิภายนอกไม่สามารถหยุดมันได้อย่างสมบูรณ์ จักรพรรดิปีศาจคิตตันหยุดแล้ว มองดูจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ต่อหน้าเขาด้วยสายตาที่เคร่งครัด และพูดอย่างใจเย็นว่าถ้าเจ้าไม่อยากตายก็แค่อยู่ที่นี่อย่างซื่อสัตย์ เป็นการดีที่สุดที่จะมอบโชคทั้งหมดให้กับเขา เขาคือผู้สืบทอด เขาจะต้องเอาชนะภัยพิบัติสายฟ้าให้สำเร็จ เจ้าพูดถูกเรื่องหนึ่งข้าไม่อยากจะเห็นว่าสำนักบรรพบุรุษอาวุโสถูกทำลายแต่คราวนี้ข้าต้องยืมโชคของเจ้ามาช่วยเพื่อที่จะเอาชนะภัยพิบัติ นี่เป็นโอกาสเดียวที่ข้าจะสามารถยืดอายุของข้าได้ หากเจ้าพยายามที่จะหยุดข้าอีกครั้งก่อนที่ข้าจะตาย เจ้าก็จะต้องตายต่อหน้าข้าอย่างแน่นอน และทุกสิ่งในภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ก็จะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง การแสดงออกของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ยังคงเปลี่ยนไป เขาไม่สามารถรับมือกับภัยคุกคามของจักรพรรดิปีศาจคิตตันอย่างจริงจังได้ แม้ว่าเขาจะไม่แน่ใจว่าจักรพรรดิปีศาจคิตตันนั้นอยู่ในช่วงรุ่งโรจน์หรือไม่ แต่เขาก็ไม่สามารถเดิมพันได้ เมื่อเขามีชื่อมีเสียงจักรพรรดิปีศาจคิตันก็เป็นจักรพรรดิมาหลายปีแล้ว เขาได้เห็นท่าทางของจักรพรรดิปีศาจอันดับหนึ่งของโลกด้วยสายตาของเขาเองยุคนั้นเป็นยุคของจักรพรรดิปีศาจคิตันโดยสมบูรณ์จักรพรรดิทุกคนทำได้เพียงก้มศีรษะลงต่อหน้าเธอ ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นชนชาติไหนก็ตามพวกเขาไม่สามารถแข่งขันต่อหน้าจักรพรรดิปีศาจคิตันได้อาจกล่าวได้ว่าเธอเกือบจะรวมเผ่าพันธุ์ปีศาจและเผ่าพันธุ์ผู้วิญญาณเข้าด้วยกันเพียงลำพังจากนั้นเป็นต้นมาราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสก็จะออกกฎว่าจะไม่มีสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์ปีศาจกับเผ่าพันธุ์ผู้วิญญาณอีกต่อไปและทุกเผ่าพันธุ์จะต้องอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข ในประวัติศาสตร์ของทวีปนางฟ้ามีจักรพรรดิเพียง3คนเท่านั้นที่สามารถไปถึงระดับของเธอได้ และจักรพรรดิปีศาจคิตันยังถือเป็นจักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุด ในประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเมื่อจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกคิตัน ปรากฏตัวต่อหน้าสภาบรรพบุรุษไม่มีจักรพรรดิคนใดเลยกล้าปฏิเสธการตัดสินใจของเธอจักรพรรดิปีศาจคิตันเพิกเฉยต่อเขาและหันกลับมาและกลับคืนสู่แสงสีทองที่ปล่อยออกมาจากดอกไม้สวรรค์ เธอเพิ่งหายตัวไปจากสายตาของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์แต่รัศมีที่เธอทิ้งไว้ยังคงอยู่ที่นั่น ทำให้จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์รู้สึกอย่างคลุมเครือว่ามีรังสีแห่งจิตวิญญาณพระเจ้ารอกอยู่บนตัวของเขาเอง หน้าที่ดอกไม้สวรรค์ถังซานมองไปที่จักรพรรดิปีศาจคิตันที่กำลังเดินมาหาเขาและอดไม่ได้ที่จะเผยรอยยิ้มจางๆที่มุมปากของเขาเพราะในเวลานี้จักรพรรดิปีศาจคิตันเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว ขณะที่เธอเดินมาหาถังซานร่างกายบนใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปค่อยๆกลายเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆใช่ไหมใช่แล้วเธอคือจริงๆกระจกคิตันก็แตกเป็นเสียงๆในมือของจริงๆรัศมีและจิตสำนึกที่ผันผวนของจักรพรรดิปีศาจคิตันในตอนนี้ทั้งหมดถูกผนึกไว้บนกระจกคิตันตอนนี้จริงๆอยู่ในระดับสูงสุดของระดับการฝึกฝนที่9เหมือนกับถังซาน ถ้าถังซานไม่ได้ตั้งใจมันคงเป็นไปไม่ได้ที่จักรพรรดิปีศาจแห่งจิ้งจอกสวรรค์จะเข้ามาที่นี่ได้เหมยกงเจอจะทำลายการปิดล้อมอวกาศที่นำโดยหอเจดีย์การและเวลาอวกาศได้อย่างง่ายดายขนาดนี้ได้อย่างไร เขาดึงดูดจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งจิ้งจอกสวรรค์ให้มาโดยมีจุดประสงค์2ประการหนึ่งคือการปล่อยให้เหมยกงเจอมาหาเขาและอยู่ภายใต้การคุ้มครองของเขาในเวลาเดียวกัน จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ก็อยู่ที่นี่ ในสถานการณ์เช่นนี้เมื่อภัยพิบัติมาถึงสิ่งแรกที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ต้องทำคือปกป้องสวนนรกของเขา เพราะเมื่อสวนนรกถูกทำลายจะไม่มีการดำรงอยู่ซึ่งรอกชะตากรรมของเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์หรือภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์อีกต่อไป ชะตากรรมของเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์ที่ควบแน่นมานานหลายปีจะพังทลายลง ผลกระทบอย่างมากต่อเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์และบรรพบุรุษมันจะเป็นหายนะครั้งใหญ่สำหรับตระกูลดังนั้น จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์จะต้องปกป้องสถานที่แห่งนี้ไม่ว่าอะไรก็ตาม เมื่อเขาดูแลสวนนรกถังซานก็ไม่จำเป็นต้องหันเหความสนใจจากการดูแลสถานที่และสามารถอุทิศตนเพื่อเอาชนะภัยพิบัติสายฟ้าได้ ที่จริงแล้วอย่างน้อยตอนนี้ถังซานไม่อยากให้สวนนรกถูกทำลายเมื่อชะตากรรมของเผ่าพันธุ์บรรพบุรุษเปลี่ยนแปลงไปทั่วทั้งทวีปนางฟ้าจะได้รับผลกระทบจากโชคชะตาทำให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้นนับไม่ถ้วนและตอนนี้มนุษย์ส่วนใหญ่ยังคงอาศัยอยู่บนทวีปนางฟ้า เมื่อสถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น มันจะเป็นหายนะครั้งใหญ่สำหรับมนุษย์จักรพรรดิมากกว่า10คนจะตอบโต้เขาอย่างบ้าคลั่งอย่างแน่นอนแม้ว่าเขาจะบรรลุระดับเทพแล้วแต่เขาก็ไม่อาจต้านทานการดำรงอยู่ระดับจักรพรรดิมากมายได้เมื่อเหมยกงจือกลายเป็นเจ้าเมืองแห่งเมืองเคอรีแล้วเขาจะต่อสู้กับปีศาจและภูตวิญญาณในอนาคตได้จริงๆหากเขามีเวลาเตรียมตัวเพียงพอ การเคลื่อนไหวของจริงๆเป็นสิ่งที่ถังซานไม่ได้วางแผนไว้ตั้งแต่แรกในหุบเขาทองคำมันเป็นข้อตกลงระหว่างเขากับจักรพรรดิปีศาจคิตตันหลังจากพูดคุยกันจริงๆแล้วจริงๆสามารถกล่าวได้ว่าเป็นการกลับชาติมาเกิดของจักรพรรดิปีศาจคิตตันผู้ยิ่งใหญ่ตอนนี้เธอได้รวมเข้ากับร่างของถังซานแล้วอย่างน้อยก็ในระดับของการเอาชนะภัยพิบัติสายฟ้าทั้งสองจะต้องประสบความสำเร็จและ ทนภัยพิบัติสายฟ้าด้วยกันเมื่อถังซานล้มเหลวในการเอาชนะภัยพิบัติสายฟ้า มันก็จะถูกกำจัดออกไปจากนั้นจักรพรรดิปีศาจคิตตันก็จะตายเช่นกันนี่เป็นสิ่งที่จักรพรรดิปีศาจคิตตันไม่เคยคิดมาก่อนเมื่อเขาเลือกเขาครั้งแรกในเวลานั้นจักรพรรดิปีศาจคิตตันแค่คิดว่าเขาเป็นเป้าหมายที่มีคุณสมบัติและเหมาะสมสำหรับเขาที่จะใช้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ ปล่อยให้ตัวเองได้เกิดใหม่ด้วยความช่วยเหลือจากพรสวรรค์ความสามารถและสายเลือดของเขามันเทียบเท่ากับการปฏิบัติต่อถังซานเหมือนรังไหม ในอนาคตเขาจะหลุดออกจากรังไหมและกลายเป็นผีเสื้อ จักรพรรดิปีศาจคิตตันกลับมาเงียบอีกครั้งเมื่อเธออยู่ในสถานะไข่มังกรดังนั้นเมื่อเธอเกิดขึ้นครั้งแรก การเรียกถังซานว่าพ่อไม่ใช่ความตั้งใจเดิมของเธอแต่ในเวลานั้นสติปัญญาของเธอยังไม่ฟื้นตัว เมื่อเวลาผ่านไปสติปัญญาของเธอค่อยๆฟื้นคืนและเธอก็ค่อยๆกลับคืนสู่ความทรงจำเดิมของเธอเธอจึงนอนหลับอยู่ในร่างกายของถังซานเพื่อดึงสารอาหารจากถังซานแต่ทว่า สิ่งที่เธอไม่คาดหวังก็คือภูมิหลังของถังซานนั้นลึกซึ้งกว่าที่เธอจินตนาการไว้มาก ยิ่งเธอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของถังซานมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อถังซานควบแน่นเป็นสายเลือดชั้นยอดเธอก็รู้ว่าทุกอย่างอยู่เหนือการควบคุมของเธอ สิ่งที่เธอไม่ได้คาดหวังไปมากกว่านี้คือถังซานมองเห็นตัวตนของเธอจริงๆ เธอหลับไหลที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ถังซานยังคงมองเห็นความจริงส่วนใหญ่ ดังนั้น ตอนนี้เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องร่วมมือกับถังซาน ถังซานยังให้สัญญากับเธอด้วย แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต เธอต้องเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติสายฟ้าที่อยู่ตรงหน้าเธอไปก่อน หลังจากเอาชนะภัยพิบัติสายฟ้าแล้ว เธอจะติดตามถังซานเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ เพื่อให้ตัวเธอฟื้นคืนความแข็งแกร่งมากขึ้น ในฐานะจักรพรรดิอายุ 3,000 ปี ภูมิหลังของเธอยังคงลึกซึ้งมาก สิ่งที่เธอกังวลมากที่สุดตอนนี้คือ เธอจะรอดพ้นจากภัยพิบัติที่อยู่ตรงหน้าเธอได้หรือไม่ เมื่อเธออยู่ในทะเลสีฟ้าอันไร้ขอบเขต เธอได้ประสบกับความสยดสยองของการทำลายล้างครั้งใหญ่ของภัยพิบัติสายฟ้าระดับ 8 ที่ทำลายล้างถังซาน ในเวลานั้นเธอเข้าใจว่านี่คือสิ่งที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดสามารถโต้แย้งได้ จักรพรรดิอาจไม่สามารถรอดพ้นจากหายนะดังกล่าวได้สำเร็จ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเธอไม่กล้าที่จะนอนต่อ แต่ยังคงฟังมาตรการตอบโต้ที่ถังซานและเหมยกงจือบอก ในความเป็นจริงในเวลานั้นเอง ที่จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของถังซานสัมผัสได้ถึงข้อบกพร่องหลังจากฟังแผนของถังซานแล้ว เธอรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้ที่จะประสบความสำเร็จ แล้วเธอจะไม่กล้าร่วมมือกับถังซานได้อย่างไร แต่ในทางกลับกันภัยพิบัติสายฟ้านั้นน่ากลัวยิ่งขึ้น และเมื่อพวกเขาผ่านภัยพิบัติสายฟ้าได้สำเร็จ ผลประโยชน์ที่นำมานั้นก็จะต้องมีมากมายเช่นกัน จริงๆ เดินไปที่ถังซานนั่งขัดสมาธิข้างเขา และพยักหน้าเบาๆให้เขา ถังซานหลีตาลงเล็กน้อย ร่างกายของเขาค่อยๆลอยขึ้น และยืนขึ้นบนใจกลางของดอกไม้สวรรค์ เขาหายใจเข้าลึกๆและลมหายใจทั่วทั้งร่างกายของเขาก็พุ่งสูงขึ้น หลังจากการหลอมรวมสายเลือดหลักทั้ง9ในร่างกายของเขาเข้าด้วยกันแล้ว พวกเขาก็อยู่ในสภาวะสมดุลโดยสมบูรณ์ มันเริ่มที่จะทะลุทะลวงอย่างรวดเร็ว บนหน้าผากของเขารูปแบบแสงตีศูนย์สีทอง ปรากฏขึ้นอีกครั้งและในขณะนี้ รัศมีของถังซานก็เริ่มเปลี่ยนไป จิตสำนึกของเขาประสานเข้ากับรอยประทับของตีศูนย์สีทอง สัมผัสได้ถึงรัศมีของตีศูนย์ทองคำ ดวงตาของเขาเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆคลื่นที่ดังราวกับบทสวดดังขึ้นรอบตัวเขา แสงจ้าเริ่มส่องสว่างอย่างรวดเร็ว และมีแสงสีทองขนาดใหญ่และเงาสะท้อนอยู่ข้างหลังเขา ดวงตาของถังซานราวกับสายฟ้าอยู่คู่หนึ่งจ้องมองไปบนท้องฟ้าทันใดนั้นก็มีเสียงดังดังออกมาจากดอกไม้สวรรค์ และลำแสงสีทองขนาดใหญ่ก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ตรงสู่ท้องฟ้าไม่ไกลนักจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ก็รู้สึกตกตะลึงทั้งสวนนรกระเบิดออกมามันสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ดอกไม้เริ่มเหี่ยวเฉาอย่างรวดเร็วและโชคทั้งหมดก็ดูเหมือนจะควบแน่นเข้าหาลำแสงสีทอง ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากแต่เขาไม่กล้าที่จะละเลย เขาหันหลังกลับมาและเผยให้เห็นรูปร่างดั้งเดิมของเขา กลายเป็นจิ้งจอกเก้าหางที่มีความยาวมากกว่า100 เมตร หางแต่ละหางมีความยาว300 เมตร ข้ามท้องฟ้าปกคลุมท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ มันปล่อยให้โชคจำนวนมากฉีดเข้าไปในสวนนรก เพื่อรักษาเสถียรภาพของมิติสวนนรกจะต้องไม่ถูกทำลายไม่เช่นนั้น จะเป็นหายนะร้ายแรงสำหรับเผ่าพันธุ์ปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ หน้าที่ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส ภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ แสงสีทองที่ดับลงแล้วกลับแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งไม่เพียงเท่านั้น ร่างกายของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ยังปล่อยแสงสีขาวออกมาด้วย แต่แสงสีขาวดูเหมือนจะพังทลายลงด้านในและไหลเข้าสู่ภายใน ลำแสงสีทองพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าและพุ่งสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าทันที จักรพรรดิที่เพิ่งต้านทานพายุฝนฟ้าคะนองอีกครั้ง ก็กระจัดกระจายไปโดยไม่รู้ตัวและครู่ต่อมาเสาแสงสีทอง ก็พุ่งเข้าสู่เมฆแห่งภัยพิบัติแล้ว เมฆดำสว่างขึ้นทันทีร่างกายเป็นเมฆสีทองเข้ม ขณะนี้สีม่วงทั้งหมดหายไป ถูกแทนที่ด้วยสายฟ้าสีทองขนาดใหญ่ สายฟ้าสีทองดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความโกรธของทางมิติ มันวิ่งอย่างดุเดือดและจุดจบดูเหมือนจะมาถึง แผนสองจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงตะโกนโดยไม่ลังเล เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ไม่ได้แก้ปัญหา และเขาก็ไม่ออกมาด้วยซ้ำตอนนี้ วิธีเดียวที่จะชี้นำภัยพิบัติสายฟ้าได้คือ กำหนดเป้าหมายการดำรงอยู่ภายใต้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจิ้งจอกสวรรค์ดีกว่าทำลายราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสไปมากกว่านี้ชั่วขณะหนึ่งจักรพรรดิปีศาจมากกว่า10 กว่าคนรวมตัวกันอย่างรวดเร็วเป็นวงกลม และแต่ละคนก็ปล่อยพลังอันทรงพลังของตนเอง เพื่อสร้างวงแหวนบนท้องฟ้า มีเสียงดังเกิดขึ้นสายฟ้าสีทองขนาดใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้า มันพุ่งลงมาโดยความเร็วแห่งการทำลายล้าง จักรพรรดิแต่ละคนเบ่งบานด้วยแสงของตัวเอง และรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวก็ไขว้เขว ล้อมรอบสายฟ้าสีทองภายในระยะหนึ่งจากนั้นบีบมันเข้าไปด้านในในที่สุดก็กลายเป็นเสาแสงสีทองที่หนาเท่ากับถังเก็บน้ำตรงเข้าไปในอากาศแสงสีทองที่ส่องขึ้นมาจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์เป็นเทียนพุ่งไปในทิศทางนั้น บนดอกไม้สวรรค์ถังซานดูเคร่งขรึมพลังจิตทั้งหมดของเขาได้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางแห่งจิตสำนึกพระเจ้าแล้ว เขาสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในภัยพิบัติสวรรค์ได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นภัยพิบัติสวรรค์เริ่มแรกได้รับการต่อต้านจากจักรพรรดิภายนอก แต่ภัยพิบัติสวรรค์นี้เป็นสีทอง และมันอยู่ในระดับที่10แห่งการทำลายล้าง การทำลายล้างครั้งใหญ่ของเทพเจ้าแม้แต่จักรพรรดิก็ไม่สามารถที่จะรับมือและสามารถทนต่อภัยพิบัติเช่นนี้ได้ หากมิติต้องการที่จะทำลายเขามันก็จะฆ่าเขาด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว และจะไม่ให้โอกาสเขาเลยแต่ในขณะนี้ที่ด้านหน้าของถังซานรัศมีของแสงสีดำสีขาวกระพริบสีดำและสีขาวหมุนและพลังงานหยินกับพลังงานหยางก็ลุกขึ้นจักรพรรดิเงินครามที่สายดุจคิดตั้นถือกำเนิดจากสองพลังงานหยินและหยาง บนใบมีหยดน้ำแห่งความโกลาหลแกว่งไปมาอย่างแผ่วเบา ถังซานยกมือขึ้นแล้วสะบัดมัน และหยดน้ำแห่งความโกลาหลก็ลอยขึ้นไปในอากาศทันทีและลอยอยู่เหนือหัวของเขาในสวนนรกเมื่อจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์รู้สึกว่าการทำลายล้างครั้งใหญ่ของภัยพิบัติสวรรค์ระดับ10ได้แทรกซึมเข้าไปในอากาศและเข้ามาโดยตรงความสิ้นหวังก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา เขาไม่รู้ว่าจักรพรรดิปีศาจคิดตั้นทำอะไรเพื่อจุดชนวนภัยพิบัติที่รุนแรงในมิติแต่ว่าความแข็งแกร่งของสวนนรกแม้จะได้รับการป้องกันแต่ก็ไม่สามารถทนต่อภัยพิบัติดังกล่าวได้เขาใช้พลังแห่งโชคเท่านั้นเพื่อปกป้องตัวเองและเหมยกงจือที่อยู่รอบตัวเขาเขามองด้วยสายตาที่เบิกกว้างว่าจักรพรรดิปีศาจคิดตั้นจะตอบสนองอย่างไร
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ